ด่วนๆครับวันนี้ผมมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ altcoin หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Luna หรือว่า Terra เนาะแล้วก็ Sandbox นะครับแล้วก็เหรียญ Kyber หรือว่าเหรียญที่มีขายอยู่ใน Exchange ในไทยด้วยนะรวมถึง FTT หรือว่า FTX นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ Bitcoin แล้วก็ทาง Union Pay หรือว่าทางจีนนั่นเองนะครับก็เลยดูวันนี้โอ้โหข่าวสารแน่นอยู่พอสมควรสำหรับเช้าวันนี้นะครับยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยเนาะก็อย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปดูผมรบกวนขอ2วินาทียังไงฝากกดไลค์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอทที่รวบรวมข้อมูลมาในวันนี้หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับทางรัสเซียก่อนเลยละกันนะครับก็เรียกได้ว่าหลังจากที่โดนคว่ำบาตรอย่างหนักหน่วงในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็โดนวีซ่าแล้วก็มาสเตอร์การ์ดคว่ำบาตรเนาะที่จะไม่ให้คนเนี่ย สามารถที่จะใช้งานตัวบัตรวีซ่าต่างๆได้ในกรณีของ ทางการทำธุรกรรมผ่านทางต่างประเทศนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ตอนนี้นะครับผมรัสเซียเนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้ตัว Union Pay เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Union Pay เนี่ยก็จะเป็น บริษัท Financial ของทางจีนนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็เห็นคุ้นๆหน้าคุ้นๆโลโก้กันอยู่เหมือนกันนะเคยเห็นในไทยอยู่เหมือนกันนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมรัสเซียก็ได้มาจับมือในเรื่องของการที่จะปรับจากทางวีซ่ามาสเตอร์การ์ดมาใช้ของทาง Union Pay แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ทาง Twitter ล่าสุดนะ American Express นะครับก็ Join Visa Mastercard ที่จะทำการ suspending หรือว่าทำการระงับ ในเรื่องของการ operation ที่ ลูกค้าชาวรัสเซียแล้วด้วยนั่นเองก็เลยดูเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะแต่เมื่อวานนี้ที่ผมไลฟ์กับพี่ทีเห็นมีเพื่อนๆสมาชิกมาคอมเมนต์บอกว่าทาง Amex ยังใช้งานได้อยู่อันนี้ผม ก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้แบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนนะครับผมแต่ก็คิดว่าน่าที่จะ ไม่รู้ว่าจะโดนไปกับเขาด้วยหรือเปล่านะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าโดนจริงแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Union Pay ที่รองรับอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอามาแก้เกมเอามาแก้ ในเรื่องของการคว่ำบาตรอยู่ในขณะนี้ซึ่งผมคิดว่าเขาคงเตรียมตัวอะไรมาอยู่พอสมควรแล้วแหละในกรณีแบบนี้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับล่าสุดนะครับทางรัสเซียประกาศเงื่อนไขที่จะหยุดสงครามกับทางยูเครนนะครับมีอยู่3ข้อด้วยกันเนาะอันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางพี่หนึ่งปรมินทร์ที่เอามาแบ่งปันกันใน Facebook ด้วยนะฮะข้อที่1นะครับผมก็คือแก้รัฐธรรมนูญยูเครนนะฮะจะไม่เข้าร่วม NATO หรือว่า EU นั่นเองนะครับ2นะครับ รับรองแคว้นทางตะวันออกเป็นอิสระนะครับ3นะครับรับรองไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของทางรัสเซียนั่นเองนะฮะก็เลยได้ว่า ต้องยอม ตัดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะรักษาอะไรบางอย่างก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ทางยูเครนจะออกมารับข้อเสนอนี้มากน้อยแค่ไหนยังก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปเนาะแต่ถ้าสงครามจบเร็วเนี่ยผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละนะครับยังก็ต้องรอจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง Coinbase กันบ้างนะครับก็ล่าสุดทำการบล็อกกว่า 25,000 address นะครับที่เชื่อมต่อกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าที่จะไม่ใช่ทุก address ที่เกี่ยวกับรัสเซียนะ หมายถึงว่าโอเคแหละก็เน้นที่รัสเซียนี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคนที่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับทางรัสเซียนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แต่ก็เยอะเหมือนกันนะ 25,000 address นะครับที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมายจากทางรัสเซียเนาะอันนี้เป็นที่ทาง Coinbase หรือว่า Exchange นั่นเองนะครับ ซึ่งอนาคตผมคิดว่าหลายคนก็น่าที่จะกังวลอยู่พอสมควรนั่นแหละว่า สมมติถ้าเราไปใช้ Exchange นู่นนั่นนี่แล้วโดน freeze ขึ้นมาแล้วซวยเลยนะเงินที่มาอยู่ในนั้นอะไรแบบนี้นะฮะก็ผมคิดว่า ความมั่นใจต่อ Exchange ต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะลดน้อยลงไปอยู่เรื่อยๆเลยแหละสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นั่นเองนะครับก็อนาคตถ้าในเรื่องของตัว DeFi เนี่ยมันโอเคมีหน้าตาอะไรที่มันดีมากขึ้น มัน swap มีกราฟมี limit order อะไรแบบนี้ผมคิดว่าก็น่าจะทำให้คนเนี่ยโอเค ไว้ใจแล้วก็อุ่นใจมากกว่าที่จะไปใช้งานในส่วนของตัว DeFi นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ DeFi ถือว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นมากๆเลยนะ ปีที่แล้วเพิ่งที่จะมาบูมเองนะฮะ ซึ่งปีนี้ก็ต้องมาดูต่อไปแล้วว่า DeFi เจ้าไหนจะสามารถได้กินส่วนแบ่งการตลาด แล้วก็สามารถได้จะดึงเม็ดเงิน ต่างๆ จากกรณีที่โดนคว่ำบาตรอยู่อย่างหนักในช่วงนี้ เอาไปใช้งาน DeFi ได้นั่นเอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นโอเค มันอาจจะเป็นวิกฤต แต่มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ได้ผลประโยชน์หรือว่าลูกค้าที่โดนบล็อกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปใช้งานในส่วนของตัว DeFi ต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเรายังอยู่ที่ทาง Bitcoin กันอยู่นะฮะ ก็ล่าสุดที่เราได้พูดถึงกันไปค่อนข้างบ่อยนะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือทาง กองยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือทาง Propose Bitcoin ETF นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ Reach all time high ซื้ออย่างหนักหน่วงสำหรับ Bitcoin ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าตอนที่ราคา Bitcoin dip ลงไปอยู่อย่างหนักในช่วงนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดนะฮะทาง Wu Blockchain ก็ได้ออกมาเอาข้อมูลจากทาง Glassnode มาให้กับเราได้ดูนะฮะว่าตอนนี้peak เพิ่มขึ้นไปในจุดนี้แล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่ เขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ในณขณะนี้นะก็ไม่ได้หมายความว่าเขาซื้อเพิ่มราคามันจะขึ้นไปนะครับอาจที่จะมองว่าเฮ้ยราคามันลดลงก็ซื้อเก็บไว้ก่อน อนาคตถ้าราคามันลดลงไปกว่านี้อีกเขาก็อาจจะเก็บเพิ่มมากขึ้นนะซึ่งทั้งนั้นมันอาจที่จะไม่ได้เอ้ยโอเครายใหญ่ซื้อแล้วมันจะขึ้นต้องขึ้นเลยเสมอไปนะเขาอาจที่จะมองว่าโอเคช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ลงเขาก็เลยทยอยเก็บก็เป็นไปได้นะครับยังไงแล้วก็เตรียมตัว วางแผนกันเอาไว้ให้ดีไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นอะไรแต่อย่างใดนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ทางTerra หรือว่าเหรียญ Luna กันบ้างนะครับหลายคนน่าจะเป็นแฟน Luna อยู่ในช่วงนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเป็นไม่กี่ตัวที่ราคาเติบโตในขณะที่คริปโตแดงๆกระหน่ำอยู่ในช่วงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสวนกระแสอยู่พอสมควรเนาะสำหรับตัว Luna นะครับซึ่งคุณโดควอนนะครับผมทาง CEO เนาะ ก็ได้มาบอกนะครับผมว่า I'm never leaving นะครับหรือว่าฉันจะไม่หนีหายไปไหนนะครับผม long life คริปโตนะครับก็ว่ากันไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่ทำให้นักลงทุนมั่นใจเนาะแล้วก็น่าที่จะเป็นการพูดถึงในกรณีของทาง Fantom เนาะที่ มีคุณอังเดรที่ได้ ออกไปนั่นเองนะครับหรือว่าลา ออกไปเนาะก็ทำให้หลายคนไม่ค่อย ถูกใจมากนักแล้วก็หลายคนก็กังวลสำหรับสถานการณ์ของทาง Fantom แต่ผมส่วนตัวผมคิดว่าก็คงน่าที่จะทำต่อกันไปได้แล้วเนาะเพราะเขาก็มีทีมงานอะไรคนอื่นอยู่แล้วนะครับก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแหละว่าจะเป็นยังไงนะแต่คุณโดคอนก็ออกมาชิงก่อนเลยนะฮะว่าฉันจะไม่ไปไหนนะครับผมว่ากันไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้คนแฟนๆลูน่าอุ่นใจได้อยู่พอสมควรเนาะประกอบกับนะครับตอนนี้เป็นในเรื่องของความต้องการของ Stablecoin อย่าง UST เนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าเติบโตเพิ่มมากขึ้นแทบที่จะถึงสุดขีด ไม่ใช่สุดขีดสุดขีดนะครับผมเติบโตเพิ่มมากขึ้น maximum เลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ LFG Foundation นะฮะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าล่าสุดเนาะเป็นในเรื่องของ ความต้องการนะครับผมสำหรับตัว UST เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องในขณะนี้ก็เลยได้ส่งผลให้มีคนเนี่ยเข้าไป ใช้งานหรือว่าไปเอาเหรียญ Stablecoin จากทาง Curve เนี่ยมาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับซึ่งทางตัว LFG เนี่ยก็ได้ประชุมกันล่าสุดเลยนะฮะเขาได้เอามาบอกเลยนะว่า ผลการประชุมล่าสุดนะฮะเขาก็คือโหวตแล้วแหละว่าจะใช้5ล้านเหรียญ5ล้านเหรียญลูน่านะหรือประมาณสัก450ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย โอเค เอาไป swap เปลี่ยนเป็น UST นั่นแหละนะครับแล้วก็เอาเงิน450ล้านเหรียญเนี่ยเอาไปเติมคือเอาไปให้คนสามารถเข้าไปใช้งานได้นั่นแหละเนาะสำหรับตัว Stablecoin UST ที่ขาดแคลนอยู่ในขณะนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับตัวเลข450 ล้านหรือเปล่านะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีในกรณีของทาง Anchor Protocol เนาะก็เอา450 ล้านเนี้ยเข้าไปอัดฉีดนะฮะก็เลยได้ส่งผลให้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นสำหรับทาง Luna หรือว่าเหรียญ Anchor นั่นเองซึ่งการเติมเข้ามาในครั้งนี้เนาะก็ เสิร์ฟหรือว่าเอามาให้กับคนที่ต้องการ Stablecoin อย่าง UST เนี่ยจะได้มีเอาไปใช้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ไม่รู้จะส่งผลอะไรต่อราคาหรือเปล่าเพื่อนๆต้องไปพิจารณาแล้วก็ศึกษาข้อมูลกันต่อเพิ่มเติมกันเนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Sandbox กันบ้างนะครับไม่ได้พูดถึง Sandbox มาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะก็หลังจากที่ Metaverse ช่วงนี้ก็นิ่งๆซบเซาอยู่พอสมควรใช่ไหมเรียกได้ว่าฝุ่นหายตลบราคาร่วงยับเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีอะไรบางอย่างนะสำหรับตัวโปรเจกต์อย่าง Sandbox ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเจ้า top ๆของโลกเนาะมีมานานมี Sandbox ถูกต้องไหมที่เป็นอันดับต้นๆของ ตัวโปรเจกต์บล็อกเชนที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse นะครับซึ่งล่าสุดนะฮะ ตัว Alpha นะครับผมหรือว่าตัวทดลองใช้ที่ให้คนเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วในขณะนี้สำหรับตัว Alpha Season 2 นะครับผมซึ่งก็เปิดให้คนเนี่ยเข้าไปสามารถใช้งานได้แล้วนะคือก่อนนี้ช่วงปลายปีที่แล้วเขาได้เปิดให้ผู้เล่นบางคนเนี่ยเข้าไปลอง test ดูถูกต้องไหมแต่ตอนนี้ก็ได้เปิด Season 2 แล้วนะครับถ้าใครมีโอกาสก็ลองเข้าไปใช้งานกันดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง ตัวที่เนี่ย Now Live นะครับผมก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคล้ายๆกับเฮ้ยเจ๋งเลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ คิดว่าไม่ควรที่จะมองข้ามนะสำหรับ Sandbox ก็ทำจริง พูดจริงทำจริง มีให้เล่นจริง ลุยจริงอะไรประมาณนั้นฮะไม่ได้มีแต่แค่ความ จินตนาการอย่างเดียวนะครับผมก็เลยได้ว่าลงมือทำอย่างหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะฮะก็ตอนนี้เปิดซีซั่น2มาแล้วก็ยังไงลองเข้าไปศึกษาลองเข้าไปดูกันได้นะครับถ้าใครลองเล่นแล้วยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันนะครับ โอเคสำหรับนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือตอนนี้มีคนลงทะเบียนเนาะสำหรับตัวPlay to Earn ตัว Season 2 Alpha Launch อันเนี้ยเรา2ล้านคนแล้วนะครับผมหรือว่า 2 ล้าน address แล้วนะที่ลงทะเบียนอยู่ในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะกันนะสำหรับตลาด หรือว่าคนที่ต้องการเข้าไปลองแหละมันเป็นถือว่าเป็นของใหม่อยู่นะก็เขาต้องการเข้าไปลองเข้าไปใช้งานดูนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองสำหรับเหรียญ Sandbox ถ้าลองแล้ว work ลองแล้วเอ้ยเจ๋งมีการใช้งานเยอะเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องผมคิดว่าก็น่าจะส่งผลที่ดีกับราคาเหรียญ SAND นะยังก็ต้องศึกษาราคาเหรียญดูว่า มันมีการตอบสนองอะไรกับข่าวนี้หรือเปล่า เพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของกราฟ ก็ลองดูกราฟเอาไว้ให้ดีในช่วงนี้นะครับ ถือว่ามีการใช้งานที่เริ่มที่จะเติบโต เพิ่มขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมจะเรามาดูในเรื่องของทาง Kyber เนาะหรือว่าเหรียญ KNC นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมีใน Exchange เจ้าดังสีเขียวในไทยกันด้วยนะฮะก็ล่าสุด launch แล้วนะครับผมสำหรับอีกหนึ่ง chain หรือว่าสำหรับตัว Layer 2 อย่าง Arbitrum นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้เปิด Ethereum Polygon BSC Avalanche Fantom Cronos ตอนนี้มี Arbitrum นะฮะก็เลยดูว่าไปแทบจะทุก chain นะฮะในขณะนี้เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง DEX ที่ ลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรดีๆหรือเปล่าสำหรับในเรื่องของตัวโปรเจกต์นี้นะครับ ซึ่งก็เท่าที่ผมดูกราฟเนี่ยก็ถือว่าทรงค่อนข้าง สวยอยู่พอสมควรเรียกได้ว่าจะบอกว่าเป็นขาขึ้นก็จะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ทำยก low ยก low เพิ่มมากขึ้นตามตำรับ Dow Theory เลยก็ว่าได้นะฮะยังไงก็ ศึกษาดูกันและกันสำหรับตัว Kyber Swap ตัว DEX เจ้านี้นะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทิศทาง FTX กันบ้างนะครับก็ล่าสุดเปิดตัวสาขาที่ยุโรปโอ้แล้วก็ที่ตะวันออกกลางกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง เรื่องนะครับผมที่ทาง Sam Bankman-Fried เนี่ยได้รับใบอนุญาตนะครับผมจากทาง Cyprus Financial Market Regulator นะครับผมก็เพื่อที่จะเปิดตัว FTX สาขายุโรปนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่จะเจาะกลุ่มตลาดยุโรปด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ลุยในส่วนของตลาด global แล้วก็ตลาดของอเมริกาถูกต้องไหมแต่โซนที่เจาะเน้นเฉพาะโซนยุโรปเนี่ยยังไม่ได้มีนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าไปลุยในโซนยุโรปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดในเรื่องของโอเคการใช้งานมากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าก็คงเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นแล้วเนาะก็จะส่งผลที่ดีต่อเหรียญ FTT ถ้ามีการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงก็ต้องรอจับตากันดูสำหรับสถานการณ์ของทาง FTT หรือว่าเหรียญของแพลตฟอร์ม FTX นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของรางวัลจากนาย Crypto Dog กันไปนะครับก็คือคุณ วรพรนะครับผมบอกว่าขอบคุณครับพี่เข้มไม่รู้อายุเท่าไหร่เรียกพี่ไว้ก่อนผมอายุ 30 ขวบแล้วนะฮะก็เลยดูว่าแก่อยู่พอสมควรนะฮะก็ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายยังไงทักเข้ามาที่ไลน์ @cryptodog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้แล้วยังไงอย่าลืมกดเข้าไปดูเสื้อลายใหม่นะครับผมนี่ลายนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าสวยแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะฮะนี่ลายนี้นะเป็นบิตคอยน์แล้วก็มีรูปแผนที่ประเทศทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ buy the dip นะฮะแต่มัน keep dip นะครับผมก็ว่ากันไปคริปโต101ยังไงเข้าไปสั่งซื้อกันได้หมดแล้วหมดเลยเนาะก็สั่งซื้อ 5 ชิ้นลด 15% นะยังไงซื้อไปฝากเพื่อนๆหรือว่าซื้อไปเซลล์เพื่อนๆที่ชอบ buy the dip กันก็ได้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งของขวัญจากทาง Crypto Dog นะครับโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันไปนะถ้าใครต้องการ support ยังไงฝากกดปุ่มจอยแล้วก็กดสั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นกองทุนสำหรับเงินเดือนพนักงานจากทางทีม Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะสำหรับการ support กันโดยเสมอมาแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ support กันอยู่แล้วด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ love ๆเลยนะครับที่ทำให้ทาง Crypto Dog อยู่ได้นะครับผมโอเคก็ยังไงคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ